เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star AK 07 Gamer คลิปนี้เราจะมาเล่าประวัติถึง Doors และเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวละครที่อยู่ใน Doors ก่อนนะครับ ตัวแรกนะฮะ Figure Guide 2 Guiding Light 3 Rush 4 Ambush 5 Seek 6 Halt 7 Eye 8 Screech 9 Snoop 10 Glitch 11 Jack 12 Hide 10 13 Timothy 14 Window 15 Shadow 16 El Globino 17 Jeff 10 18 Void Snare 19 Snare 20 Bob ซึ่งมีและมันมีถึง 100 ห้องเราสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันไป จะอยู่อาศัยกันและทำตามหน้าที่ของมัน เช่น Figure เดี๋ยว Figure จะเรียกว่าบอสของเกมก็ว่าได้ มันเต็มไปด้วยความมุ่งร้ายคอยทำหน้าที่เหมือนศัตรูหลักของผู้เล่น ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นหุ่นเลียนแบบร่างมนุษย์สีแดงถิด ส่วนหัวมีเพียงปากกว้างทรงกลมที่เต็มไปด้วยฟันอันแหลมคม และร่างกายดินเหนียวที่มีกระดูกซี่โครงแปะอยู่ด้านนอก Guiding Light Guiding Light เป็นพันธมิตรที่เล่นที่มีจุดประสงค์ช่วยเหลือผู้เล่น ด้วยแสงสีฟ้าเพื่อนำทางไปสู่ชัยชนะ Rush หรือไอหน้าเทาที่ชอบยิ้ม เป็นผีที่ออกมาเวลาไฟกระพริบและจะผ่านไปทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดโอเค Ambush เป็นตัวละครหนึ่งที่เหมือนกับ Rush แต่เวลาไฟกระพริบ Ambush จะมีแสงสีเขียว แต่ Rush จะมีแสงสีดำและแต่ Ambush มีพละกับมีความเร็วแสงมากกว่า Rush แอมบูชนั้นเป็นตัวละครที่มุ่งหมายจะฆ่าคนให้ได้ และมีความเร็วแสงพยายามทำให้คนเข้าตู้ไม่ทัน ซีก เป็นผีที่อยู่อาศัยในโรงแรม เป็นศัตรูที่มีเป้าหมายที่จะวิ่งวิ่ง เวลาที่ผู้เล่นกำลังจะเดินอยู่ ห้องที่ยาวๆเนี่ย หลังจากนั้นได้มีตัวละครได้มีหมึกสีดำที่ออกมาต่อหน้า พวกเรา และมีเสียงเพลงที่มีชื่อว่า Here I Come ต่อ ซึ่ง ซีกจะเป็นตัวละครที่ไล่ล่าผู้เล่นที่ ไล่ล่าผู้เล่นไม่ยั้ง แต่มาในห้องที่ 30 เขาเป็นตัวละครที่ มีเวลาเราเดินพี่มีไฟกระพริบ และเราเดินไปเรื่อยๆ จะเจอกับเขาเป็นห้อง เราจะเจอเขาตรงห้อง เดินที่แคบ และเป็นแสงสีน้ำเงิน ออกเขียว และจะมีตัวประหลาดตัวหนึ่งที่ปรากฏออกมาให้เราเห็น ที่เดินอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา หลังจากนั้นเป็น ต่อมาอายเป็นตัวละครที่ห้ามจ้องมัน ถ้าคุณจ้องมัน มันจะทำให้เราเสียชีวิต ในเกม Screech เป็นตัวละครหนึ่งที่นับได้ว่าเราต้องจ้องมองหน้า มัน และมีฟันอันขาว และหลังจาก ถ้าคุณไม่จ้องหน้ามัน คุณก็จะทำ damage และทำ damage ไปเรื่อยๆ คุณก็จะตาย ดูปเป็นตัวละครที่จะออกมาตอนที่มีประตูหลอก ซึ่งจะมีอยู่สองประตู ประตูแรกเป็นประตูจริง ประตูที่สองคือประตูหลอกที่จะมีดูปอยู่ในนั้นกลิชเป็นตัวละครที่นับได้ว่าเป็นตัวละครเสมือน ตัวละครที่ทำร้ายเรา แต่ ซึ่งก่อนๆมันทำร้ายเรา แต่ ตอนนี้มันจะไม่ทำร้ายเรา และ จะหายากมากขึ้น แจ็ค โอ้ ผมลืมไป ก็ข้อมูล และกลิชสามารถพาเรา warp ไป ที่ไหนก็ได้ และได้มีตัวละครมาแทนที่กลิช แจ็ค จะเป็นตัวละครที่จะปรากฏออกมาที่ตู้เวลาเรารบกวนตู้ของมัน และหรือว่าจะมีตู้ที่มีเสียงเคาะ และบางครั้งมันจะออกมาให้เราเห็น ซึ่งสิ่ง การทำแบบนั้นเป็นห้องที่หายากมากๆและมีสีแดง เจ้าไฮเป็นตัวละครที่แอบอยู่ในตู้ตลอด เวลาผู้เล่นอยู่นานๆ มันจะถีบเราออก และมันเตือนบอกว่าให้เราออกไปซะ ทิโมตีเป็นสัตว์ที่เหมือนจะน่ารัก แต่มัน jump scare ใส่เรา จนเราเกือบจะตกใจ ดูเอ้วินโดว์เป็นตัวละครที่โคตรจะหายาก ที่แทบจะไม่มีใครเจอเลยด้วยซ้ำ และ เป็นตัวละครที่หายากมากๆ แต่มีอยู่ในห้อง แต่มันอยู่ในล็อบบี้ Shadow เป็นตัวละครที่ โคตรจะหายาก โคตรโคตรโคตรเลยด้วยซ้ำ เป็นตัวละครที่จะปรากฏออกมาหลาย นับเป็นบางครั้งเป็นหมื่นบางครั้งเป็นพัน ครั้งที่คุณจะเจอ เอลกรอปิโนเป็นตัวละครที่ ทำงานกับคนบุคคลหนึ่งที่ ชอบมานั่งอยู่บ่อยที่ชอบนั่งอยู่ตรงนั้น นั่นแหละ เป็นผู้คุยกับผู้เล่นที่ และ มีสหายอยู่คนหนึ่งที่นั่งอยู่กับเขา เจฟ เป็นตัวละคร ที่อยู่ในความมืดจะไม่ปรากฏออกมา และมันจะขายของอาวุธให้กับพวกเรา เช่น Crucify หรือ Crucifix ไฟแช็ก วิตามิน หรือว่า อะไรก็ได้แต่ของที่ แต่ไม่มี ใน Doors ก็คือ ไฟฉายใน แล้วไฟฉายแล้วก็สแกนเนอร์ นั่นแหละ The Void เป็นตัวละครที่ ผมจะอธิบายยังไงดี เป็นตัวละครมาแทง glitch ใน Doll Hotel เป็นตัวละครที่ ใครๆเขา เป็นตัวละครที่หายาก เอ ที่มาแทน glitch Snare เป็นตัวละครที่อยู่ในห้อง 90 เป็นต้นไปที่ และจนถึงห้อง 100 เป็นสิ่งหนึ่งที่เราถ้าเกิดว่าเราเหยียบมันจะพุ่งหนามใส่เท้าเราจนเราเจ็บ บ๊อบเป็นตัวละครสหายใน เป็นตัวละครสหายเอลกรอปิโนใน Doors Hotel ซึ่งมันจะมาปรากฏออกมาในห้องที่ 50 51 เป็นตัวละครที่อยู่เฉยๆอะแล้วก็ใส่หมวกด้วย แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะฮะ ที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ ก็ขอบคุณจริงๆนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Stang AK 0 J Gamer ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย แล้วเจอกันใหม่part หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ